อ้าวเจริญสุขสวัสดี ลูกๆหลานๆของ คุณยายพิมพ์ คุณย่าพิมพ์มาดูทางนี้ วันนี้ลุงเปี๊ยก มีดี ไม่ใช่อวดดีนะ มีดีมาอวด นี่เห็นไหมเล่นสำนวนซะหน่อย มีดีอะไรเอ้ามาดูกัน ลูกๆหลานๆไม่ว่าจะเป็นหลาน ผู้ชายหลานผู้หญิง ถ้าผมเกิด ทันหรืออาจจะ ไม่ทัน แต่อยากให้ดูของเก่าเนี่ยโดยเฉพาะหลานโจ้ <laughs> หลานโจ้หลานยิ้วอะไรที่ชอบดู ของเก่าๆเนี่ยเอามาดูนี่ อันนี้เดี๋ยวส่องใกล้ๆอันนี้แบงค์60 บาทเคยเห็นกันไหม ใครยังไม่เห็นก็ดูไปก่อนนะ อันนี้ นี่ รัชกาลที่7แบงค์1 บาท เอา นี่ลุงเปี๊ยกเก็บไว้สะสมไว้นะ อันนี้แบงค์1 บาทก็พอจะหาได้ก็บ้างแบงค์1 บาทนะ เอา เข้าแสงไฟถ้าเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆ ปุ๊บนี่รัชกาลที่8เป็นไงเนี่ยไหม รัฐบาลไทย1 บาทรัชกาลที่8อนันทมหิดลนะ อันนี้แบงค์5 บาทใครดูใครไม่เคยเห็นก็ดูซะ ยังพอมีเห็นนะเดี๋ยวนี้แบงค์50 บาทโอเค รุ่นเก่านะสมัยรัชกาลที่9นู่น นะแต่สมัยนี้เป็นของรัชกาลที่10นี่ของรัชกาลที่9นะ นี่แบงค์5 บาทเป็นไงดูนะ มันจะเข้าเงาแสง อันนี้ แบงค์10 บาท อันนี้ แบงค์20เดี๋ยวนี้ก็จะหายากแล้วแบบนี้นะส่วนมากจะเป็นแบบพลาสติก อ้าวนี่แบงค์20 บาท หมายสมัยพ่อหลวงร.9นะแบงค์20 บาท อันนี้ก็แบงค์1 บาท1 บาทนะ อันนี้แบงค์10 บาทอันนี้ได้มาจากงานศพ <laughs> เขาแจกแบงค์10เลย นานละปี2500อะไรเนี่ย ปี11 มิถุนา40อันนี้ปี67 27 ปีมาแล้ว นะ ญาติกันเขาเสียชีวิตที่สัตหีบเขาก็ พอลงไปพิธี ลงศพเขาก็แจกแบงค์เลย <laughs> ฮ่าดี นี่แบงค์1 บาทแบงค์20ปั๊บ อันนี้ก็ แบงค์20 บาทพ่อหลวงร.9นะนี่นะเนี่ย อุ๊ยเข้าแสงเงานะ อันนี้ไม่เข้าแสงอ้าว หายไปก็หลายใบนะ อันนี้แบงค์ลาวใครสนบ้าง10,000 <laughs> แบงค์ลาว10,000สตังค์แดงสตังค์รูสมัยก่อนเยอะหายหมด นะพระดีๆก็หายไปเยอะ หายไปจากใครลูกสองคนนะ มันเอาไป ให้เขาดูแล้วถูกเซียนหลอกมั่งอะไรมั่ง อันนี้ดูดูดูนี่ กลับหัวกลับหาง <coughs> นี่ แบงค์ร้อย <coughs> แบงค์ร้อยรุ่นเก่า อันนี้แบงค์50 บาท สมัยพ่อหลวงกับพระราชินี โอ้เป็นสิบสิบปีไปแล้วสมัยลุงเปี๊ยกยัง ทำงานราชการอยู่ อันนี้แบงค์ร้อยใครเห็นไหมแบบเนี้ย สวยนะ อันนี้รุ่นเก่าหนักเลยเนี่ย สมัย ใครเนี่ย สุนทรหงส์ลดารมภ์เป็นรัฐมนตรีในป๋วยอึ้งภากรณ์อาจารย์ป๋วย อันนี้ก็แบงค์ $3 หมดแล้วมั้ง อ้าว อันนี้ นะยังมีหลงอยู่นี่เหรอ นี่ เห็นไหม โอเคนะ ดูดู ประมูลราคากันมาเด้อ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ มันมีดีมาอวดแค่นี้ เอา ใครชอบใจก็ คุยมาได้นะ เอาละ เดี๋ยวจะส่งไลน์ไปให้เลย โอเคเด้อ